อ่ะเรียกไปครับเรียกครับ เล่ครับเล่ครับว่าเร่งไม่เร่งครับรถดับเพลิงครับรถดับเพลิง
นี่เย็ดนี่เลยนี่
เอาตัวลังตัวลัง นะครับเล่ครับ นี่เลยครับรถดับเพลิงของเด็กครับคุณยายเก้ได้ครับเด็กเก้ดีครับว้าว ปกผมแป้งมิวสิกครับ นี่มารีวิว รถดับเพลิงครับรถดับเพลิงสั่งมาของมึงมาวันนี้ครับ นี่ครับ รถนี้ก็ ราคาก็อยู่ที่700 บาทครับ สั่งใน Lazada Shopee แล้วจะไม่ได้แล้วครับนี่ของเอจีบุ๊กครับกาส่งกับเพลงระกิดกับนี่ส่งกับเคอรี่กับกาส่งสร้างหมูสามทริปเดี๋ยวเรามารีวิวประกอบไปเลยข้างในมันเพื่อกับรถดับเพลิงรถดับเพลิงเอาครับเดี๋ยวพี่กาวรีวิวแกกองกันเลยครับ กองมาถึงวันนี้นะครับ รถนี้ก็ ชับเลยครับ เด็กเล่นคนใหญ่เล่นก็ได้ครับเล่นในรีวิว คนใหญ่เล่นก็ได้ เกกองก้นครับที่มาประกอบ ในข้างในจะเป็นวันนี้นะครับ ข้างในจะเป็นวันนี้ โลนะครับมีพวงมาลัยจับเข้ามาเลย มีพวงมาลัยนะครับ มีพวงมาลัยมีโล นะครับ
กว่าโข
อันนี้ก็โครบนะครับ
ด้านล่าง
มีกันลั่ง อันนี้เป็นรถนะครับรถ นี่นะครับ แกะกองกันเลยแกะกองกันเลยวันนี้รีวิวให้ชัดๆกับได้รับใครที่ สนใจนะครับ
ทางปีน
นี่จะดีตังตีนนะครับ อันนี้มาเลยดีตังตีนนะครับมีดีตังตีนนะครับ นี่เล็กเล็กคำ เด็กเล่นได้ครับเล่นในเด็ก ครับได้อันนี้เป็นชาร์จไฟนะครับชาร์จไฟ จับแล้วครับอันนี้รับประกัน ผมเคยเล่นมาแล้วนี่ครับนี่มีการกล้องล้านกับกล้องล้าน นี่ครับกันกับ ไอ้จีบกครับไอ้จีบก นะมาเลยเลยกับข้างในเป็นปื้อมั้ง แกตุ้งออกมาก่อนกับแกตุ้งออกมาก่อน วันนี้ปีเก้ากับทีมงานยังตั้งพี่นะครับเคยประกอบแล้วขั้นหนึ่งครับวันนี้ประกอบอีกขั้นหนึ่ง นี่ก็เป็นกล้อง S26 ครับ S26 O นะครับ เนี่ยครับรถสปาร์คนะครับมีปุ่มมาเล่นกันด้วยมีเปิดเพลงก็ได้ครับสตาร์ท กันเร่งเรียบร้อยครับอ่ะนี่มาแก้ปุ่มมาเล่นก่อนครับ
นอนลงก่อน
ก็ไม่ต้องใช้นะครับก็มีเนี่ยครับครีมใกล้กวงนะครับ นี่เป็นโนดนะครับโนดนี่พยายามย้ายสู้นะครับ
เอาไปก่อนนะ
ใส่รอก่อนเลย นะครับเรามาใส่รอก่อนครับ รอนี่ก็ใช้กันโนดกับกันโนดปีกับ ใส่รอไปแล้วครับ นี่เว้นต้องลงเว้นก่อนกับลงเว้นก่อน
กิบ ล็อก
กิบล็อกกันนะครับล็อก กันลุด ใส่รอก่อนครับไล่ลอยกบสี่รอก่อน เนี่ยต่อไปก็ใช้ดุมโลกับดุมโล
กดไปเรื่อยๆเลย
อันนี้กดไปเฉยๆกับ ใส่เพลทหนึ่งโลกับ ใส่เราหน้าเซ็ตก่อนกับใส่เราหน้าเซ็ตก่อน นี่ ขันใหญ่จะได้กับขันใหญ่จะได้ นี่ก็ซื้อให้ลูกเลยครับซื้อให้น้องเลโก้ลูกเบาลูกเบา เวลากี้เล่น อ่ะรอหน้าเทศรอยก็รอหน้าเทศไปรอย อันนี้ข้างในมันครับ
ไฟหม้อ
มีไฟ ฉุกเฉินอยู่ฉุกเฉินกับไฟฉุกเฉิน
อันนี้ก็เต้นี่เลย
นี่เป็นตัวต่อกับ
เสียบเลย
เสียบไปเลยครับเสียบไปเลย สายไฟมอเตอร์ตาลิดกับ เฟืองนะครับเฟือง บ่ายโบนี้ก็ใจคล้องนี่ก็ได้กับเด็กๆบางทีใจคล้องเล่นคล้องไรเนี่ยเรื่องนี้ครับ ซ่องนี่ต้องใจ
รอนี่
เกณฑ์ก่อนกับเกณฑ์
ใช่ครับอย่างนี้
ใส่กาวใน รูนี่ครับมันเป็นเฟืองโลกับเฟืองโลเฟืองโลลัง บังคับลังครับบังคับลัง ใส่ไปในเกณฑ์เล็กนะครับ โลใส่ตรงล็อกกับมีล็อกอยู่แล้ว มีล็อกของมันอยู่แล้วก็ต่อไปก็ใช้เวนใส่ตัวกิบราคาก็ไม่แพงครับ รวมกับส่งแล้วก็1,000 บาทครับ <laughs> แนะนำจะส่งกับเคอรี่จะเป็นระกิดนะครับเพราะว่าก็ต้องก็วัดตามขนาดลัง แต่ถ้าว่าสั่งใน Shopee โดยลาซาด้าก็รวมกับส่งมาเลยประมาณ130 บาทครับต่อไปก็เฟืองนี่แค่ข้างเดียวไม่มีข้างเดียวใช่ไหม
ข้างนี้
เฟืองมีข้างเดียวนะเฟืองมีข้างเดียวแต่ว่ารับประกันว่าแรงแน่นอนครับอันนี้ วิ่งรอปัดเลยครับ ใส่โลที่ซี่กันเลยครับ รถดับเพลิงรถดับเพลิงครับ สวยงามสวยงาม เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยว่าเร่งไม่เร่งนะครับ
สามารถนั่งได้เลยนั่งได้เลย นั่งเก้ได้เลยนะ
เดี๋ยวขี้เลยเอ๊ะเลยครับคนใหญ่ขี้ได้
เด็กเก้ดี
คนใหญ่ขี้ได้เด็กขี้ดีคนใหญ่อย่ายังเด็กครับแต่ว่า นะครับตัวนี้ใส่โลที่ซี่ครับเป็นใจเซ็ตเลย สำหรับโลนะครับ ใส่ดุมเม็ดกันเลยครับ เดี๋ยวรอยครับ อันนี้ก็เป็นก้าตัง
ค่าตัง
ก้าตังตรงล็อกมันนะครับอยู่เสียบอยู่แล้วแบบ หัดก้าไปเลยครับ มีสองข้างกับมีสองข้างใส่ไปเลยเยงข้างกับต้องหัด นะครับ ต่อไปก็
ข้างนอกก่อน
หัดนอดก่อนกับยึดนอดก่อน
ยึดน็อตให้ครบสี่ตัวแบบตรงกลางยึดให้จับมุนแน่นๆครับ โดนกันหมดแบบใหญ่เลย ที่ ลุดที่กินที่กินมั่วครับ
การกบแล้วก็ต่อไปใช้เกณฑ์เล็กกับเกณฑ์เล็กเพื่อความทนต้านครับ เกณฑ์เล็ก เพื่อความทนต้าน ตั้งตีนตั้งไรบางทีคนใหญ่หนังไม่ยักครับ
ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ไหมน้องเรื่องนี้เลย อันนี้ก็เป็นเบ็ดจับเบ็ดนะครับจับเบ็ด
ต่อไปก็ใช้อันที่สองอันที่สอง คนที่ซื้อไปประกอบไม่ถูกก็เลยตามรีวิวนี้ได้นะครับ วันนี้มารีวิวไว้เลยนี่มีคู่มือเรียบร้อย
กู มี
อ๋อคู่มือมีครับคู่มือมี แต่ถ้าบางทีทำไม่ถูกก็เลยตามรีวิวนี้ครับ นี่ปีก้าวก็คือประกอบอันนึงแล้วครับประกอบเครื่องแล้วซื้อลูกเบา ก็เลยเกิดความชำนาญครับ บางทีคนที่ไม่อยากเล่คู่มือก็เล่ในรีวิวนี้ได้เลยครับ เรียบร้อยครับครับช่วงหลังครับช่วงหลัง ต่อไป
เสียบใต้นี่ก่อน
เสียบสายก่อนครับเสียบสายก่อน เสียบเข้าไปครับ อันนี้ก็สามารถเก็บของได้ครับเก็บของได้กับบาลังกับบาลัง ต่อไปใส่การบังคับครับเข้ากับพวงมาลัยเห็นไหมครับมีรูอยู่ตรงครับเยียงไอ้รูข้างหน้าครับซึ่งก็เส้นในโรงนี้ครับ เส้นในโรงนี้ ต่อไปก็ใส่คลิปกับใส่คลิป ใช่อยากใส่คลิปกับตัวที่มันเคป ครับต่อไปก็ใช้พวงมาลัยครับ เนี่ยไอ้เล็กล้อมาปะนี้ครับ เห็นไหมครับมันเล็กล้อมาปะนี้ ต่อไปก็คลายน็อตเก็บพวงมาลัยนิดนึงครับ
คอยหกก่อนนั่น
คลายน็อต
ยังไงดูเล็กกันนี่
ตัวยังในรูนะครับนี่มีรูใช่ไหมมันแบบนี่ครับมีรูตรงนี้นะครับเยงมาในรู สวมกาไปเลยครับ เยงพวงมาลัยเข้าไปเลยครับ เหมือนเล็งรูตรงกับเล็งรูตรง ยังนอดเข้าไปครับมาตรงเลยยังนอดเข้าไปเลย ตรงแล้วก็กั้นนอดเลยครับหยุดนอดกั้นแน่นพวงมาลัย นะครับโลจะหันตามนะครับโอเคถือว่าโอเคแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ต่อไปใส่ ที่กันลังครับนี่กันลัง
กันล่าง กดไปเฉยๆเลยนี่
อันนี้ปักเฉยๆมันกันโนดเลย กดเข้าไปเลยครับ นี่
อืม
กดแน่นไปเลยครับ รถดับเพลิงรถดับเพลิงครับ ต่อไปใส่ไฟฉุกเฉินกับไฟฉุกเฉิน
ไฟ
เสียบไปเลยครับ เดี๋ยวก็ไปเลย อันนี้ไม่ต้องยึดอันนี้ก็ไม่ต้องยึดโน้ตได้ครับแค่เสียบไปเฉยๆ เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับนี่ก็มีอุปกรณ์ที่ให้มาก็มีที่ชาร์จครับที่ชาร์จเบ็ด ที่ชาร์จเบ็ดเทียบตรงไหนครับเทียบตรงไหนครับ
เนี่ยเทียบดูนี่เลย
เพื่อใครไม่รู้นะครับอ๋อมีรูชาร์จเลยครับนี่ที่ชาร์จนะครับตรงนี้
ดูนี่เลย
มีไฟมั้งไหมไม่รู้
นี่เลย
สตาร์ทเครื่องเลยครับ
อืม หน้าลังมีลัง
อันนี้เป็นหน้านี่เกตัวลังนี่เป็นหน้านะครับนี่ตัวลังอันนี้
หน้า มีลัง เพลง
เป็นเพลงครับเป็นเพลง
อะไร
นี่เป็นเตรถกับเตรถเสียงเตรถ เอากับแต่มีการลงเก้เลยเตเล่นครับกับคุณเย่เก้ได้จริงไหมนะครับ เราตัดเครื่องก่อน
นี่หมด
ที่เย็บกันเอง
โหลดกลางนี้ได้มุน
เรามุ่นนะ เรามุ่นกลางเดียวนะครับเรียกไปครับเล่ครับเล่ครับเล่ครับว่าเร่งไม่เร่งครับรถดับเพลิงครับรถดับเพลิง
นี่เล็บนี่เลยนี่
เอาตัวลังตัวลัง นะครับเล่ครับ นี่นะครับรถดับเพลิงของเด็กครับคุณเย่เก้ได้ครับเด็กเก้ดีครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามชมด้วยกันกับชมยังหลังพี่ของเรานะครับ วันนี้มารีวิวรถดับเพลิงนะครับของเด็กกันนะครับ ผู้ใหญ่เก้ได้ครับเด็กเก้ดีครับ ฝากติดตามชมกันด้วยช่วยกดเช็คเลขกันด้วยนะครับ โอกาสหน้าก็เจอกันไหมครับสวัสดีครับ